ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีมีนกันนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามาดูดวงรายปีกันนะคะ พระราหูมาต้องรักทีหนึ่งเนี่ยกลัวกันน่าดูเลย เพราะว่าพระราหูมาต้องรักแม้นสูงศักดิ์สุราไรจะพรากจากยศไกลลำบากใจไฟเผาผลาญหนักอกหนักใจร้อนอกร้อนใจดังไฟที่เผาไหม้ได้เลยหรือพระราหูประทับรักระมัดมักอริรอนอย่าพลั้งเล่คนวอนกิจรับธุรผ่านจองคุณจะคืนโทษทุรยอดประหนึ่งคราดบินบอกธุรสถานก็ประทุทะเบียนบีไว้ใจใครไม่ได้นะทำคุณให้โทษก็ระมัดระวังปัญหาสุขภาพให้เสียเงินเสียทองเป็นหนี้เป็นสินขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีความก็อาจจะเกิดขึ้นและยิ่งพระราหูนั้นมาจากเรือนวินาศด้วยน่ากลัวมากเลยแต่เราก็ต้องอยู่กับท่านและต้องอยู่ให้ได้ปีครึ่งซึ่งท่านยกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีมีนเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว และสถิตอยู่จนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราก็ระมัดระวังตัวเองสักหน่อยนึงแต่พระราหูเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ หรือธุรกิจงานเงาก็ได้เราจะอยู่กับพระราหูให้ได้ด้วยการพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่เนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีเจ้าเรือนราศีมีนเนี่ยมาสถิตที่ราศีพฤษภแล้ว จากเรือนไฟไปสู่เรือนดิน และรอดพ้นจากการกุมของพระราหูแล้ว รอดพ้นจากไฟที่เผาไหม้ดินแล้วจากพระพฤหัสบดีเป็นสองศัตรูมีมาคืนดีโอนอ่อนเองมาสู่พระพฤหัสบดีเป็นสามถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภาใครจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ตัวตนของเจ้าชะตาสามารถยืนอยู่ได้อย่างตระหง่านด้วยบุญเก่ามาถึงเจ้าชะตาแล้วทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีอำนาจบารมีมียศถาบรรดาศักดิ์และมีโชคมีลาภด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจึงมีโอกาสวาสนาในทรัพย์สินที่ดินยศถาบรรดาศักดิ์การเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรือการติดต่อกับธุรกิจธุรกรรมในแดนไกลที่ทำให้การงานเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีก็เป็นเจ้าเรือนการงานของราศีมีนด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจึงมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานและการเงินอย่างเด่นชัดด้วยวาสนาที่จะเป็นผู้มีโชคมีลาภในเรือนของดาวพระศุกร์ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทองและเจ้าชะตาอาจจะมีวาสนาได้พบรักในแดนไกลก็ได้หรือจากการทำธุรกิจธุรกรรมออนไลน์โซเชียลมีเดีย ด้วยดาวโชคลาภของเจ้าชะตาคือดาวพระเสาร์เนี่ยมาประทับหลังเจ้าชะตาที่ราศีกุมในเรือนวินาศของดาวพระราหูเพื่อนรัก บ้านเก่าเพื่อนเกลอ ที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เพื่อนก็เลยพามาบ้านของดาวพระพฤหัสบดีที่ถึงบุญเพลงคนยำเกรงให้ลาภา พระราหูเนี่ยพาเพื่อนรักมาทำงานในบ้านของผู้มีบุญ เพื่อนรักก็ชินกับการอยู่กับความทุกข์ระทมหรือปัญหาเก่าๆต้องสลัดทิ้งบ้างนะไม่อย่างนั้นจะทำให้เจ้าชะตาทุกข์ไปด้วย เพราะพระเสาร์เป็นสิบสองทุกข์บ่วายทรัพย์สูญหายจะจากไปลูกเมียและค่าไทยบ่มิได้พึ่งอาศัยฟังและหนาวเลยก็อย่าประมาทนะคะ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเราจะอยู่อย่างไรเราก็แบ่งออกเป็นสองช่วงระยะเวลาคือระยะเวลาต้นปีหลังจากวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าชะตาเนี่ยเดินหน้าแล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะทำงานแต่เป็นการพร้อมเท่านั้น แต่ก็สดใสขึ้นตั้งแต่ดาวพระราหูเนี่ยยกย้ายออกไปจากราศีเมษแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยสดใสขึ้นแล้วและสดใสขึ้นอีกหลังจากวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสดใสแบบมากๆมากๆเลยคือหลังจากที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภดินในเรือนดินที่มีดาวพระศุกร์ธาตุน้ำฝนเนี่ยประทานพรให้แก่เจ้าชะตาดังเทพเทวาอารักษ์เทพพยดาฟ้าดินประทานพรช่วยเหลือเจ้าชะตาให้มีชีวิตอยู่อย่างหนักแน่นมั่นคงค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตของชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเลยท่านต้องเปลี่ยนแปลงนะท่านไม่เปลี่ยนไม่ได้ท่านจะต้องมีความล้ำสมัยนำสมัย เข้ามาสู่ชีวิตทีเดียวเพราะดาวพระพฤหัสบดีกุมกับดาวพระมฤตยูต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งหรือสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับตัวเองให้ได้และท่านจะพบกับความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวตนของเจ้าชะตาเองที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัด ในรูปแบบที่ดีงามและการเงินที่มีโชคมีลาภงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข พรั่งพร้อมด้วยชื่อเสียงเกียรติยศการเรียนการศึกษามีโอกาสประสบความสำเร็จที่ป่วยที่ไข้เนี่ยมีโอกาสหายได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ในเรื่องของความรักคู่ครองเนี่ยอย่าเน้นมากเพราะอาจจะมีโอกาสพลิกผันได้ต้องใจเย็นๆในเรื่องของความรักคู่ครองนะคะค่ะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขอให้ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ